Hello my friends, welcome to MadamLinOrganicFarmatSiSaKet Channel วันนี้มาดามหลินพามาดูต้นกระเพรานะคะ เป็นต้นกระเพราที่มาดามหลินปล่อยให้เขามีผลผลิตนะคะ ก็คือนี่นะคะ ช่อสีน้ำตาลช่อดอกนี่นะคะ ข้างในมันก็จะมีเมล็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะตัด ส่วนที่เป็น กิ่งตรงนี้นะคะ ที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ เอาไปทำการขยี้นะคะ เพื่อจะได้มีเมล็ดกะเพราไว้ปลูกในช่วงหน้าฝนนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เราก็จะเตรียมกรรไกรเนี่ยนะคะกรรไกรเป็นกรรไกรตัดกระดาษธรรมดาก็ได้นะคะ เพราะว่ากิ่งเขาอ่อนนะคะ นี่ เราตัดนี้นะคะ ตัดโชะนะคะ แล้วเราก็เอาตัวนี้นะคะ หาภาชนะมาใส่เนาะนี่มาดามหลินเตรียมถ้วยมานะคะ ตัดเขานะคะ กิ่งน้ำตาลอย่างนี้คือข้างในเนี่ยเขาจะมีเป็นเมล็ดที่พร้อมจะเอาไปขยายพันธุ์ได้นะ การหาอยู่หากินอย่างที่เราไปเก็บตาม ธรรมชาตินะคะ บางอย่างมันก็หาได้เนาะแต่อย่างกะเพราเนี่ยเราต้องปลูกไว้นะคะ การขยายพันธุ์นะคะของต้นกะเพรานะคะมีสองแบบ แบบหนึ่งคือเอากิ่งเขาไปปักชำนะคะ กับอีกแบบหนึ่งคือเราปลูกจนเขาแก่นะคะ ก็คือเขามีดอกแล้วเขาก็จะ สุกกลายเป็นผลก็คือเป็นเมล็ดเป็นช่อแบบนี้นะคะ นะ เราก็จะตัดนะคะตัด ช่วงนี้อากาศมันจะแรงนะ มันจะค่อนข้างร้อนนะคะ การที่อากาศแรงมากนะคะ พืชเองเขาก็ต้องการที่จะเอาชีวิตรอดนะคะ เขาจะขยันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้ายังเป็นต้นเขียวๆเขาก็จะรีบออกดอกนะคะ เพื่อที่ว่าจะขยายพันธุ์เขาเนาะ มาดามหลินสังเกตละ อย่างต้นดาวเรืองมาดามหลินเดี๋ยวว่าจะถ่ายให้ดูนะ ตอนแรกมันก็เหมือนจะไม่ออกดอกไม่มีตุ้มเลยนะคะ จนแม่ย่าที่บ้านถาม มันบ้าแต่ใบไม่มีดอกเลยแกจะเอามาไหว้พระเนาะ พอตอนนี้ก็เริ่มทยอยเห็นแล้วนะคะ แต่จริงๆถ้าเราใจร้อนนะ มันก็มีเทคนิคในการที่จะเร่งนะคะ เร่งให้เขาออกดอกออกผลเขานะคะ นี่ดูสิได้เยอะเลยนะคะเนี่ย เมล็ดพันธุ์นี่เป็นเรื่องจำเป็นนะคะ เราจะมาซื้อมาหาเมล็ดใหม่อยู่เรื่อยๆเนี่ยมันก็คือเงินนะคะ ถ้าเราเอาประหยัดได้นะคะเราแค่ใจเย็นๆนะ แบ่งบางต้นปล่อยให้เขาจนเขาแก่นะคะ มีดอกมีผลเนาะเราก็สามารถจะได้เมล็ดพันธุ์นะคะ ที่เอาไปขยายพันธุ์ต่อได้เลยนะ นี่มันเยอะมากนะคะฤดูกาลนี้ ใครมีระเบียงบ้านที่สามารถจะปลูกใส่กระถางนะคะนี่มาดามหลินก็ปลูกใส่กระถางร่วมกับดาวเรืองนะแล้วก็มีต้นนี่ นี่คือต้นมะค่านะคะ เดี๋ยวต้องเอากระเพราออกแล้วค่ะเพราะว่าเขาบังแดด นะ เห็นไหมเนี่ยมะค่าโมงนะคะนี่ มันอยู่รวมกันได้นะเพราะว่า ในธรรมชาติในป่าเนาะต้นไม้นานาชนิดเขาก็อยู่รวมกันนะ เขาก็ไม่เห็นจะมีปัญหาเลย เราก็พยายามสร้าง ระบบนิเวศให้เขาอยู่กันแบบเหมือนเป็นป่านะ เขาก็จะพึ่งพากันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยแยกทีหลังนี่ตอนนี้ก็ พืชไหนที่มันขึ้นง่ายอย่างกะเพรานะคะขึ้นง่ายมากเนี่ย เราก็ตัดสินใจที่จะ ถอนรากถอนโคนเขานะคะเพราะว่าเรามีเมล็ดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราได้เมล็ดอย่างนี้นะคะเดี๋ยวพอฝนมานะคะดินชื้นๆเราไปโรยเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วค่ะ กะเพราขึ้นง่ายมาก แล้วเราก็เอาตัวมะค่าไว้นะคะเพื่อที่จะย้ายไปลง ดินในนานะคะมาดามหลินจะเอาไม้ยืนต้นนะคะไปปลูกในที่นานะคะแต่ว่าจะอนุบาลคือ เพาะชำนะคะเพาะชำก่อนอยู่ที่บ้านเพราะว่า อากาศในหน้าบ้านเรานะคะสวนหน้าบ้านเนี่ย มันจะชุ่มชื้นกว่าอยู่ที่นาซึ่งโดนแดดเต็มๆนะคะ ท่านใดไม่มีบริเวณนะปลูกใส่กระถางแบบนี้ได้นะคะเนี่ยมาดามหลินทำให้ดูนะ ปลูกรวมกันหลายๆชนิดนะคะ เขาตายก็ไม่เป็นไรเราก็ปลูกใหม่เนาะ นี่เอาละค่ะเดี๋ยวเราพาไปแกะเมล็ด กะเพรากันนะคะ พาเดินมาเลยค่ะเลาะเลาะเลาะมา เรามาแกะ เมล็ดกะเพรากันนะคะพี่น้อง อากาศร้อนนะคะวันนี้เราจะมาดูเนาะเราจะมาแกะเมล็ดกะเพรากันนะคะ เพื่อให้พี่น้องนะคะ ได้รู้นะนี่มันจะเป็นช่อแบบนี้ใช่ไหม ก็เตรียมภาชนะนะคะอันนี้ กระปุกเนาะกระปุกน้ำพริกนะคะที่เราทานเสร็จแล้วเนาะ ล้างสะอาดนะคะ เราก็เอามาใช้เป็นที่เก็บเมล็ดพันธุ์เราเลยนะคะ นี่นะคะ รูดอย่างนี้เนาะเดี๋ยวจะวางให้ดูนะ นี่รูดอย่างนี้เลยนะคะพี่น้อง บังหน้าไหมนี่ กิ่งเขาแห้งอยู่แล้วนะเราแค่เอาใช้มือออกแรงนิดนึงนะคะนี่ เดี๋ยวเห็นไม่ชัดนะคะ เด็ดไปฟังเสียงนกเจ้ยแจ้วไปด้วยนะคะ อาจจะมีเสียงรถแทรกเข้ามาบ้างเนาะ นี่นะคะแล้วก็กิ่งนี้นะคะเราไม่ต้องไปเผาทิ้งนะเอาไปทำปุ๋ยได้นะคะ นี่คือลักษณะเมล็ดที่อยู่ในดอกนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นนิดเดียวนี่ เมล็ดมันจะเล็กมากนะคะเพราะฉะนั้นพืชกะเพรานะคะมันถึงต้อง ลักษณะช่อดอกนี่เป็นช่อเลยนะคะก็จะมีหลายเมล็ดเนาะหนึ่งดอกก็อาจจะมีหนึ่งเมล็ดนะคะพอมันเป็นช่อมันก็จะทำให้เราได้เมล็ดสำหรับไปขยายพันธุ์นะคะเห็นไหมเนี่ยเม็ดมันเล็กมากๆเลยนะคะ นะท่านใดที่ อยากปลูกกะเพรานะคะ ปลูกแบ่งบางส่วนให้เขาแก่เลยนะคะให้เขาออกดอกแล้วก็มีเมล็ดอย่างนี้นะคะอยู่ในช่อดอกนะ เราค่อยเก็บเอาไว้ลงดินนะคะตอนที่หน้าฝนมาแล้วเนาะมันก็จะเจริญเติบโตงอกงามนะคะอันนี้มาดามจะเก็บไว้ในกระปุกน้ำพริกนะคะ ทาน เสร็จแล้วพยนะเก็บไว้ไม่ทิ้งนะคะ นี่ในนี้นะคะ มันก็จะมีทั้งเศษเปลือกที่เราเขาเรียกว่าดอกมันเนาะ ก็ขยี้ขยี้แล้วตัวเมล็ดมันจะเก็บไว้อยู่ในนี้นะคะ ตอนเราไปโรยเราก็ไปโรยทั้งดอกนี่แหละค่ะ นะคะ ก็คลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆในโอกาสต่อไปนะคะ วันนี้ก็จบคลิปนำเสนอการเก็บเมล็ดพันธุ์ ต้นกะเพรานะคะเมล็ดกะเพราของเราเอาไว้ขยายพันธุ์ในโอกาสต่อไปนะคะ ลาไปก่อนแล้วนะคะคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า Bye bye see you again.